CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เกมนี้นะครับผมได้หยิบฉีมานะฮะก็ด้านบนฝั่งเรานะครับเขาแบนมาจ้าไปผมไม่มีตัวเลือกมากนะครับก็ถ้าลงแรงตามปกติก็จะมีท้ามูลาดแล้วก็กับฉีนะครับก็เจ้าตัวฉี ดีกว่าผมว่ามองดีกว่าเพราะว่าถ้าหยิบมูลาดมาอาจจะโดนซูมได้บางทีโดนโป๊กเรื่อยๆหน้าหรือว่าโดนดึงของมีน่านะครับโดน stun ซูก้าคือโดนได้หมดนะครับแต่ถ้าเล่นเป็นฉีเราสามารถ stun เขาได้นะฮะ
But right now, I need it to feed my family.
อืม แพทนี้ยกให้เขาจริงๆครับฟอเรนติโน ศูนย์ว่ะกูศูนย์แบบกูศูนย์จริงแล้วก็เจอหน้ามือนาทีนึงก็แบบ กูเหนื่อยอ่ะ อย่างนี้ไม่ดีนะครับจริงๆเราก็
I must carry on
ใช้ skill สอง
my ancestors' legacy.
ตรง creep แล้วก็โดนเขาดีกว่านะครับอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขาก็จะเคลียร์ creep ฟรีครับฟรีอีสปอร์ต แล้วก็มาวัดป่วน โอ้โห พี่ไม่ฟาร์มด้วยอ่ะ พี่เอาเลยอ่ะ จบล่างครับจบล่างครับดีแล้ว คราวนี้เราจะไม่โดนปั๊มเออ มันปั๊มผู้ก่อนเลย มันปั๊มผู้ก่อนเลยอ่ะ นี่วันนี้ คือตัวเขาแอบบางอยู่นะครับมีแค่ฟอร์เรนกับบีน่าที่ถึกถึก ถึกถึกเลยนะครับผมว่าลองเล่นเป็นสาย damage กันไหม ขอผมครับ
The outcome was decided before the fight even started.
ว่าที่ผ่าน มาที่ลงคลิปมาผม เล่นแต่แทงเดี๋ยว ไกอาร์เดี๋ยวไกอาร์เดี๋ยวไกอาร์เดี๋ยวไกอาร์นะครับแต่ก็รีวิวตาม patch ไปแต่ละตัวแต่ละตัวใน patch นี้นะครับว่าใช้ไกอาร์แล้วมันเก่งยังไงเนาะแต่ว่าในเกมนี้เรามาปรับเปลี่ยนอารมณ์เล่นเป็นสาย damage กันบ้างดีกว่านะครับเดี๋ยวผมเล่นเป็น full damage เลย ฉี่ค้อน ฉี่ค้อนฉี่ Omni Arm ก็ได้ damage จากการใช้ skill ตีธรรมดาด้วยนะครับไปตอนนี้เดี๋ยวเรา warp นิดหน่อยแล้วก็ใช้ slime ครับ
Family first.
เลเวลสี่น่าจะพอดีก่อนด้วย อย่างนี้แจ่มจัดแจ่มจลาดแจ่มโด และยกให้สวย เสิร์ฟมาอีกสองอุ้ยเสิร์ฟมาสามโอ้โหเปิดได้สวยครับลอริออน เอานิ้วโป้งไปเลยฮะ นิ้วโป้งมือ มาตอนนี้ผมก็ ซูพีมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาเดี๋ยวจะเปลี่ยน เปลี่ยนแรงแล้ว เปลี่ยนอารมณ์แล้วแรงแล้วนะครับ ซื้อซับซื้อผัก พูดว่ามันแรงจริงนะ แพนด้า buff buff ใหม่ผมพูดเลยว่ามันแรงจริงเลยครับ ไม่ได้แบบคอนเทนต์นะมันแรงแบบแรงจริง
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
ที่ไปฉี่นะมาทุบทีเกือบตาย ขอนะครับ ผมกันฟ้าให้พี่ไม่ได้จริงครับมาเอาผมจะตายแล้วเมื่อกี้ เลือดผมเต็มเต็มหลอดไปเอาผมจะตายเลย
Family first.
ถ้าเขาแรงมาเราจะแรงกลับนะครับ แฟชชี่บูทขึ้นมาเอาที่ นักแข่งก็ขึ้นกันอยู่นะครับ ที่แข่งกันล่าสุดอ่าที่เป็น World World Cup แล้วนะครับ ที่มีประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศนั้นนะครับ เข้ามาเขาก็ยัง ใช้แฟชชี่บูทกันอยู่นะครับ
Sometimes a fight
เอาไว้ลด cooldown flicker นั่นเอง
beats an argument.
หรือว่า skill หนึ่ง skill สอง ulti ก็ได้นะ ใช้วนๆได้เร็วหน่อยนะ
พุ่มไม้ด้วย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ชนกับฟอร์เรนไม่ไม่สู้ครับหนึ่งหนึ่งถ้าต้นต้นเกมเลเวล ได้อยู่ ต้นต้นอ่ะได้อยู่ แต่ถ้ากลางกลางกลางเกมขึ้นไปสู้กับฟอร์เรนยากครับ
I must carry on my ancestors' legacy.
เรียกได้ว่าที่สู้ไม่ได้เลยดีกว่า สู้ไม่ได้เลยดีกว่านะฮะ เหลี่ยมนี้ได้เนี่ยเหลี่ยมแบบสามเหลี่ยม triangle ได้เรียบร้อยครับรอเรียกมาต่อ damage ให้อย่างนี้สวยครับ ถึงแม้มันจะนิดหน่อยแต่ว่า เราก็ปิดได้
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
รอตั้งนานนะรอเรออนบอกอืมได้สักที
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
และเอลดอร์ เก็บไปสอง ฮะ โอ้แล้วเก็บไปสามครับ ไม่ต้องอีกเยอะเลย จุบุจุบุจุบอ้าว ตี Dark Slayer เมื่อไหร่ครับเนี่ยโอเคอย่างนี้ฟอร์เรนไม่อยู่ครับเราเคลียร์ทิ้งเลย เคลียร์ทิ้งเคลียร์กว้างไม่ได้ออกกันมานานแล้วนะออมนิอาร์มอ่ะ
Sometimes life is difficult.
ขี่สายออมนิอาร์มอ่ะ patch นี้เขาเน้นกันแบบ ดาบดิมโอดินวิวดาบดินโอดินวิวไกอากันนะฮะ <laughs> โอ้ไปเลยไม่เอาพี่ตอนนี้ ฉีเมเปิล ก็สวยนะไม่เคยเล่น skin นี้เหมือนกันนะสวยเหมือนกันนะ ถ้าเทียบกับ default แล้วก็
Sometimes a fight beats an argument.
อะไรสักอย่างอ่ะที่มาแจกฟรีอ่ะ ดีเมอร์ดีเมอร์สักอย่างอ่ะเออ อันนี้สวยอยู่นะครับ หักเลยแล้วก็ไปแล้วครับ <laughs> มีโอบนะมีโอบนะ สวนนะครับตัวนี้เพื่อนเรามาแล้วเป็นสองต่อสอง จู่จีดูดี จู่จีดูดีเขาต่อยหลังห่างครับ กลับไปทำติติ่มซ้ำต่อ หลังหักแล้วอโปอโป ให้อะไรต่อตีป้อมไปครับ เดี๋ยวผมจะคัดนะถ้าใครมากันแต่ไม่ไม่น่ามีนะตรงกลางแบบชุลมุนจัดรอแปลงร่างเลยเรียบร้อยฮะ กูนี่จะเรียบร้อย ดีเราผลักคลิปมาเมื่อกี้เอลสูฟิกมาจะ อันตีใส่ผมอีกนะครับดีที่เราเคลียร์อันตีใส่คลิปไปก่อนคือใส่คลิปใส่คนได้ ใส่คลิปใส่คนได้นะครับแล้วก็จะสไลด์ออกมาได้เหมือนกัน ถ้าเพื่อนได้ดูการแข่งเขาจะ ถ้าไม่มีคลิปอ่ะเขาก็อันตินะครับ เพื่อให้ได้แดดอีกทีเพื่อหนีเออ แหลกว่ะไม่เงย เน็ต <laughs> เน็ตไม่ค่อยดีเลยอ่ะช่วงนี้แบบ ช่วงนี้หนาวเอ้ยฝนตก
Sometimes
ช่วงนี้ฝนตกไม่หนาว
life is difficult.
อืม มาใส่ มาใส่โลแพนด้าดีกว่ามันรอร้านได้เลยว่ะ วิมันได้เอาคนเอาคนเอ๋ เอาคนแล้วเราได้แดงด้วยครับได้สองต่อวิ ได้ได้เรามีรถใหญ่สองรถ บอกมันก็เก่งทุกแพทนะครับฉี่ไม่เคยอ่อนเลยไม่เคยอ่อนเลยครับรีวิวมาไม่เคยอ่อนเลยไม่มีแต่เทพกับเทพใครเล่นมันโหดนะครับใครดักโหดนี่มหาเทพอ่ะ
Sometimes a fight beats an argument.
ตรงนี้ยังไม่มี flicker ก็เต็มหน่อยฮะ ไม่ตีสุดครับร้อยเขายิงก่อน น่าจะไม่มีอะไรทำต้องการผมเคลียร์คีปเอาเงินดีกว่าครับ
Family first.
หาเงินเพิ่ม ออมนี่อาร์มาแล้วหู patch นี้ไม่ได้เจอนานมากออมนี่อาร์ฉี ไม่เล่นเลยไม่แตะเลย แพทแพทที่แล้วซีซั่นที่แล้วก็ไม่แตะเลยอะเล่นแต่ดาบดิม ดาบดิมเวอร์ไวอะ แม่ง meta ไม่เยอะเลย RoV มาเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างฮะ ผมก็พยายามหาตัวนู้นหาตัวนี้มาเล่นนี่ครับใน rank ก็ ค่อนข้างลำบาก อืมจะเล่นตัวนอก meta ไม่ก็ค่อนข้างที่จะลำบาก
I must carry on my ancestors' legacy.
ขึ้นดาบแดงเลยครับตอนแรก ตอนแรกสองที่สองใจ จะขึ้นดาบดิมนะครับ ก็กลัวกล้ากลัวๆอยู่ แต่ full damage ไปเลยครับคอนเทนต์ ตีแดงแน่นอนตอนนี้ ดูปากรอ หวานเจี๊ยบ
Sometimes
ลงมาหน่อยเดียวก็ บอกมันโดนแน่
life is difficult.
ซุป ขอแดงก่อน แล้วค่อยเอาคน และเรียบร้อยฮะ แต่เรานี่ครับ เหินไปหาเรามี flicker อยู่นะ
ถูกส่งออกไปแล้ว
แค่เขาตามเรายากเฉยโอ้โหแล้ว เขาสุดเลยนะจ๊ะ อันตีผมมาอีกหนึ่งวีแล้วผมปักขวาดีกว่าเฮ้ยซ้าย ซ้ายง่ายกว่า ขวาดูดูทรงน่าจะไม่ถึงนะ ผักขวานี่เหลืองเลยนะ ตายเองอะ <laughs>
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
เมื่อกี้ ที่มาดูไม่แรงนะมาดู ไม่แรงก็ไม่ ได้ตีออมนิอาร์มนะไม่ได้ตี passive นะครับให้รอยออนเก็บไปผม กลัวแท้งนานแล้วมันตายนะ ป่ะรอขึ้นดาบแดงเลยฮะ
Sometimes a fight.
โหเทศกาลเคคีป พยายามหาเงินนะครับ เงินโอ้โหเงินนำหกพันอะเกมนี้ เบื่อว่ะ มันต้อง กูต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้แน่เลยว่ะ คนไทยไฟเดียวอะ เจอแม่งทุกวัน เจอเกือบทุกตาคนไทยไฟเดียว ซ้าย อืมแพนด้ามีรองเท้าเกาะนะครับเราก็เลยดูเหมือนตี
Training.
ไม่คอมโบเดียวไม่ตายนะปกติมัน ตีทีนึงก็ตายแล้วนะครับนี่เอารองเท้าเกาะมา เข้าถึงตัวหลังก็ยากนะลีน่ามันก็ฟูฟ้าฟูฟ้าเลย เอลซูอย่าไปพูดถึงเลย ต้องฟิกเข้าอ่ะ ต้องฟิกเข้านะเอลซู โอ้ฟิกสองเลยนี่ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะตอนนี้เราเคาะรอคีป
Sometimes life is difficult.
ไม่ต้องรีบครับ มีรอยออนคอยเปิด และไอฮัทคอยปิด ฝั่งนี้ มันไม่โลกด้วยว่ะ ที่ผมกระโดดไปนะมันมันต้องแบบกดอันติแล้วนะ ใจนิ่งใจนิ่งจัด วัด heart rate นี่แบบหกสิบ อะ
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
อันนี้ได้ วับ เอาไปสาม สองก็ได้แล้วผมออก ออก อืมแม่งเอ้ยเทพเจ้าฟอร์เรนติโนแล้วเพิ่งเปิด ulti ด้วยฮะ แต่ก็ยังล่วงไปอยู่ดี ผมพาไดฮะ เหมือนจะเลิกสองแล้วสอง เหมือนจะจู่จีจู่ดี และเรียบร้อยโตโร่ล่วงลงไป โอ้โหหมดตีฮะฝั่งเขารอดไปสองคน เนี่ยมันมันก็ต้องเล่นแหละมันมันก็ต้องเล่นเพราะเวลา เวลาเราเหลือเยอะนะครับกว่าคอสเลเยอร์จะเกิดแล้วก็เงินเงินนำค่อนข้างเยอะ
I must
เออ หาเล่นเอา
My ancestors' legacy.
พลาดได้อยู่พลาดได้อยู่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ธรรมดานะ เราชนกับเทพฟาริโนเลยอยู่เลยเนี่ย ไอ้มันจะปิด
Sometimes a fight beats an argument.
คลิปดันเดินมาก่อนนะฮะ อย่างนี้เคลียร์กลางเคลียร์ขวาไปแล้ว อ่า Dark Slayer ตามสูตรครับไม่ไม่ติด curse ด้วยแต่ไม่มีป่าตีนะ ต้องค่อนข้างระวังหน่อยนะครับ
Family first.
เปลี่ยนได้แล้วตรงนี้
Deep breath.
โอเคฮะเดี๋ยวเราจะปล่อยตอนที่สิบสี่นาทีนะครับสิบสี่นาที ไม่รู้ว่าผมก็จะปล่อยบนน่ะ ก็ก็อยู่ไหนผมก็จะปล่อยบนนะครับ ให้มันเคลียร์ป้อมไป
I don't care for fame, but right now I need to feed my family.
ป้อมล่างเรา ได้แล้ว เคลียร์ถ้าให้มันปล่อยถ้าเขาไม่กันน่ะ ก็ได้นะครับแล้วค่อยมาเคาะกลางเพราะกลางมันเหลือนิดนึง นายคอนมาแล้วครับชิ้นสุดท้ายผมขอเลสเปกฟลอเรนติโนนะครับต้องออกให้เขาจริงๆมุรามาสะ ถ้าเป็นโบเคนสเปียร์ก็ ปิดเลียหน้าไวนะครับ สวนนี่ครับ โอ้โหเรียบร้อย อ่าอันนี้แหละแบบคอมโบเดียวแล้วนะครับ มีรองเท้าเกาะก็ไม่รอดแล้วได้คอนเข้ามาเสริม
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
รี mana เขาหน่อยดีกว่าครับ ฉี่ใช้ mana ค่อนข้างเยอะนะ เห็นอย่างนี้ใช้ mana เยอะนะฮะ อาจจะต้องมีกลับบ้านกันบ้างเล็กน้อย Respect มุรามาสะครับ เก้าร้อยเกาะเก้าร้อยเดี๋ยวยังไงเขาก็พันนะครับนี่ยังขึ้นไม่เสร็จเลยเดี๋ยวเขาจะขึ้นฟอร์เชฟด้วย ยังไงเกาะก็พันนะครับ กักไว้ หน่อย
I don't care for fame, but right now I need to feed my family.
<laughs> เห็นหน้าเราแล้วเลี้ยวรถหนี ไปพี่ไปพี่ ชิบหายไปนี่ โอ้ยขนาดแพนด้า ผมไม่อยากเล่นเลยอ่ะ ถ้าเล่นแล้วปิดช้าน่าจะโดนเสริมครับเมื่อกี้ เราทำได้แค่นั่งตาปิบ
Sometimes life is difficult.
ๆทางนี้ไม่ดีว่ะพุ่มนี้ดีกว่า เอานะได้เวลาปล่อยจอยครับแล้วก็นั่งดูว่าเขาตี กันไปนะครับแล้วก็แบบ enjoy โอ้สู้ๆนะครับเนี่ยหลังจากนี้เราก็แบบตบมือตีเร็วๆตีเร็วๆตีเร็วๆเราจะได้รัดนะครับ เชียร์เพื่อน
I must carry on
อย่ามาทางนี้นะแผนกูแตก
my ancestors' legacy.
แม่งเอ้ยไอเชียมาจนได้กูต้องเปิดเผยตัว ลาดชิบหายแล้วคนไทยไฟเดียวมีอยู่จริงกูว่าแล้วแม่งแปลกๆ กูยับเลยโตโร่ยังไม่รอดนะฮะ แล้วมีคนมอบหมายภารกิจให้เอรันดอร์ ไปตีตรงกลางแล้วนะครับแหมนะเราปล่อยตรงกลางอะเอ้ยเราปล่อยด้านบนบนมันแตกนะครับ
ถูกโจมตี
เหลือแค่กลางจะไปเลาะแล้วก็จบแม่งเอ้ยพลาดช็อตท้ายคนไทย และไอเทมเราไม่ใช่การบ้านนะไอเทมเราใส่คนนะครับ ไม่มีส่งไม่มีสับของนะ ของหมดแล้วด้วยนะครับเพิ่งได้มุรามาสะมาสดๆเลย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Sometimes
ไม่รู้เดินไปไหนผมคิดว่าเขาแอบพุ่ม
argument.
หรือว่าจะกลับบ้านแล้วเพื่อนเรา mission complete is อุ้ยทุย mission impossible complete แล้วนะครับ แปะ เพื่อน ลาก่อนว่ะ
ถูกโจมตี
เชี่ย ส่งแพ้ว่ะ โอ้ยไอเทมกูไม่ใช่ไม่ใช่การบ้านเลยอะ ไอเทมกูเข้าคนน่ะ มี flicker วะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม ช่วยดู โทโร่
I don't care for fame.
โอเคเสียติ นั่งซูม
Now I need it.
ผมจะให้มันแบบเสียให้หมดอะและ ได้ซ้ำ ไอเทมกูไม่ได้ไปกันบ้าน
Lack of training.
ไม่ได้กันบ้านไม่ได้กันบ้านเรียบร้อยฮะ กำมัดเลยกูเกือบแล้ว ไปแล้วจบดีครับรออะไร ไอ้เชี่ยเกือบแพ้ <laughs> และแล้ววันนี้ไอเทมที่เรา รักก็กลับมาทำให้ผม ได้
Sometimes
ลงคลิป สั้น
life is difficult.
<laughs> บ้าบอ กูล็อกชิลสับของสับของ โอเคฮะไอเทมไม่ได้ไว้กันบ้านครับ ห้าคนอีกครับ เปลี่ยน feel กันมาก patch นี้โอ้โหแทง หวานละวันเลยฮะแทงกันหวานละวันไกลองไกลอาหวานละวันอย่างเงี้ยครับหวานระแวงเลยช่วงนี้ ประมาณนี้ก็สลักฉียังเป็นตัวที่เก่งอยู่เหมือนเดิมนะครับจะบิ้วเป็น damage จะบิ้วเป็น ผสมกึ่งแท้งกึ่ง damage ก็ย่อมได้นะฮะตัวไม่หาเรื่องโหดจริงๆสำหรับตัวนี้นะครับผมก็ป
I am
ระมาณนี้สำหรับฉีถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ